ส่อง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  ส่อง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 เช้าก็ส่องเย็นก็ส่อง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 พวกเรามันพวกสายส่องไม่มีเดือดร้อนส่องพระทุกวันส่องหาตำหนิตำนานส่องเล่านิทานบ้านเก่าเสาโก
พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เราควรบูชา สะสมและบอกเล่า ด้วยหัวใจที่ศรัทธา สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ที่เคารพรุทธนะมีเรื่องเล่ารายงานตัวครับ วันนี้ เปิดตัวด้วย พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว ลอยองค์นะครับเพื่อนๆพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์ปั้น ลอยองค์ที่มีความงามมีความพิเศษ เนื้อหามวลสาร ที่พิเศษ และ งดงามมากครับ เพื่อนๆพี่ๆองค์นี้เป็นพระสังกัจจายปิดตาหรือเป็นพระปิดตา พุงพุ้ยนะครับปิดตา ของหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวัน เพื่อนพี่ดูสังเกตดูเนื้อนะครับ จะมี การแตกแบบ ยับยับเลยนะครับ ผมนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ส่องได้พิจารณาพระองค์นี้ผมเพิ่งได้มา และได้นำมาถ่ายรูปในสตูดิโอ นำให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณา นะครับพิมพ์ทรงสวยงามมากนะครับมีนิ้วมือชัดเจนมี สะดือเป็นหลุมนะครับเพื่อนๆพี่ พระองค์นี้สวยงามจริงๆนะครับดูเนื้อนะครับ เป็นผงคลุกลักนะครับเพื่อนๆพี่ นะครับสังเกต ดูด้านหน้าดูด้านหลังครับจะแตกนะครับแห้งเก่า สวยงามมากครับเพื่อนๆพี่ พระอายุ นะเป็นร้อยปีนะครับเพื่อนๆพี่ครับนี่ต้องมีความแตกความยับนะครับผิวขรุขระแบบนี้นะครับ มีมวลสารพิเศษเนี่ยดูข้างล่างนี่มีลายมือด้วยครับนี่ลายมือเขากดนะครับกดปั้นนะครับ เนี่ยมีลายมือเห็นไหมฮะเพื่อนๆพี่นี่ส่องดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีคราบแป้งนะครับแป้งที่ติดอยู่เห็นไหมครับเนี่ยอยู่ในซอก เนี่ยแยกตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะรอยแยก เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มีนิ้วมือชัดเจนเลยนะครับเนี่ยอยากให้เพื่อนๆพี่ได้ส่องตรงนี้ นี่เปิดตัวนะครับผมมีหลายองค์เลยนะครับวันนี้ เนี่ยดูองค์นี้ก่อนนะครับดูพระ ปิดตาหลวงพ่อแก้วแห่งวัดเครือวันนะครับทางภาคตะวันออกนะครับ นี่ ให้เพื่อนพี่ได้ส่อง หายากครับ หลวงพ่อแก้วท่านสร้างไว้หลายแบบหลายพิมพ์นะครับ พระปิดตา มาตรงนี้มาดูอะไรเอ่ย นี่เป็นชิ้นส่วน ชิ้นเล็กๆนะครับที่ผมได้มาเป็น ชิ้นส่วนของพระกรุบางขุนพรหมนะครับเพื่อนๆพี่ พระที่หักที่แตกนะครับที่ดึงออกจากกรุแล้วก็เกิดการหัก จากในกรุนะครับเพื่อนๆพี่นี่ เอามาให้ส่อง มาให้พิจารณาเนื้อพระสมเด็จเนี่ยเม็ดสีเทาเห็นไหมฮะ เนี่ยเม็ดเทาเม็ดเทาเจอแล้วเม็ดเทาเม็ดเทาเนี่ยการแยกการปริ เนี่ยผ่านกาลเวลาเนี่ยฮะนี่นำมาให้เพื่อนๆพี่ได้ส่องอีกแล้ว นะครับ กับบทเพลงนะครับสายส่องต้องตะลึงนะครับเพื่อนๆพี่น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 ี่เอามาให้ดูอีกนี่เนื้อ นะครับพระสมเด็จเวลาหักแตก นะครับหลุดไปนี่ก็จะเป็นเนื้อด้านในเห็นไหมฮะ คราบเก่าหูเก่าปึ๊กเลยมาดูพระอะไรพระอะไรนี่องค์นี้องค์นี้พระอะไรครับนี่ นี่โอ้โหขยายให้ดู นะนี่เป็นพระ พิมพ์ วันทาเสมานะครับนี่เนื้อแบบเหมือนสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับนี่เนื้อแบบหนึกนุ่มอาจจะหยาบกว่าหน่อยนะครับ แต่ก็หนึกนุ่มมากองค์นี้เนี่ยเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับเป็นพิมพ์ทรงที่พิเศษที่หายากอีกองค์หนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่นี่ พระวันทาเสมานะครับนี่ สุดยอดเนี่ยมีเม็ดมวลสารเม็ด เหมือนกับเขี้ยวหนุมานนะครับหรือเป็นแก้วนะครับสีเทาๆสี ขุ่นๆใสๆนะครับเพื่อนๆพี่นี่ เนี่ย พิมพ์คมชัดลึกมากนะครับลอยขึ้นมาเด่นชัดเลยนะครับนี่อ้าว นี่มีอีกหลายองค์ครับนี่ผมขยายให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับนี่ ดูด้านหลังดูด้านหน้าเสร็จดูด้านหลัง เห็นไหมครับโอ้โหเหนือสวยจริงๆเนี่ยครับ เป็นพี่มาส่องเลยเนี่ยอยากให้ส่องตรงนี้นะครับสายส่องต้องตะลึงเลยนะครับเนี่ยมาเจอ พระที่มีความพิเศษเนื้อหนึกนุ่มขนาดนี้โอ้โหหา ได้ที่ไหนครับแบบนี้ครับนี่มาดูครับเนี่ยรอยจ้ำความ เนื้อที่หลุดไปนะครับมีเหมือนรูพรุนลงไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ย อาจจะเกิดด้วยผ่านกาลเวลามีตัว แมลงกินพระเจาะเข้าไปหรือมีอะไรเจาะกินนะครับเนื้อเนน พระสมเด็จเนี่ยจะประกอบด้วยพระยุคสมัยก่อนเนี่ยจะทำจากข้าวจากกล้วยนะครับเพื่อนๆพี่เนื้อเลยหนึกนุ่มอย่างนี้ฮะ นี่รุทธนะมีเรื่องเล่านำมาให้เพื่อนๆพี่ได้ส่องเห็นไหมฮะเนี่ยโอ้ยขยาย ดูข้างหลังข้างหน้าข้างๆเห็นไหมรอยปริแยก หาดูยากครับแบบนี้ครับเพื่อนๆพี่ นะครับเพื่อนๆพี่ที่มีพระแบบนี้ก็มาส่องเปรียบเทียบเนื้อกันได้นะครับเนี่ยดูความเก่า ความโบราณอายุเป็นร้อยปีขึ้นไปนะครับเพื่อนๆพี่นี่ โอ้โหสวยจริงๆตรงนี้ฮะ พระองค์นี้นะครับถูกลักคลุมไว้นะครับเพื่อนๆพี่จะมีลักสีดำๆเห็นไหมฮะที่แทรกไปในเนื้อเห็นไหมฮะเนี่ยนี่ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เห็นชัดสุดเลยนะฮะเห็นไหมนี่ ผมเอามาขยาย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 ให้เพื่อนๆพี่ดู นี่เรามาดูอีกองค์นึงนี่เป็น องค์สุดท้ายที่สุดแห่งวันนี้นะครับ องค์นี้เป็นพระซุ้มกอนะครับเป็นพระกรุ นะครับจาก กำแพงเพชรนะครับเมืองทุ่งเศรษฐีนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ มีกระหนกและพิเศษสุดเลยนะครับองค์นี้สวยสุดเลยนะครับเพื่อนๆพี่เนี่ย ตั้งแต่ส่องมายังไม่เคยเห็นส่องสวยขนาดนี้ครับเนื้อหนึกนุ่มมาก เนื้อนุ่มเป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินเป็นเนื้อดินแล้วก็มีแร่มะขามขึ้นประปรายนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่ออาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะผ่านการใช้นะครับผ่านมาหลายชั่วอายุคนนะครับ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูนะครับเนื้อ พระที่มีความสมบูรณ์แบบนั้นเราดูด้วยตาเปล่าเราก็เห็นนะครับว่า มีความงามความพิเศษมีเสน่ห์ นะครับเนี่ยผมขยายให้ดูเห็นไหมครับกระหนกเนี่ยก็ มีกระหนก แล้วจะขีดนะครับซึ่งในซุ้มนะครับซุ้มฝั่งขวามือองค์พระนะครับจะใหญ่กว่า น่าจะใหญ่จะเริ่มใหญ่แล้วนะครับ พอโค้งมาด้านนี้ก็จะเล็กกว่าเห็นไหมครับเพื่อนๆพี่ นี่ความพิเศษนะครับของการแกะพิมพ์นะครับ นี่วันนี้ได้นี่องค์ประธานของวันนี้เลยนะครับองค์ที่ดู ไล่ๆมาก็ถือว่า เป็นองค์ที่มาร่วมให้เพื่อนๆพี่ได้ส่องในวันนี้นะครับ จริงๆอยากให้ส่องหลายๆองค์นะครับผมมีพระเยอะมากนะครับเพื่อนๆพี่อยากให้ส่อง ทุกวันนะครับแต่ว่า เรามาค่อยๆเจาะทีละองค์นะครับเราจะได้เห็นรายละเอียดความงามของพุทธศิลป์ ซึ่งมีอายุหลายร้อยปีนะครับเพื่อนๆพี่แล้วก็เป็นพระที่หายากมากนะครับ วันนี้ได้มาก็เอานำมาให้เพื่อนๆพี่ได้ส่องได้พิจารณาเนี่ย จะขยายให้ดูแบบ นะส่วนที่ลึกนะส่วนที่ตื้นส่วนที่ลึกไม่มากเป็นตามลำดับของความงามของ พุทธศิลป์ในยุคสมัยนั้นนะครับเพื่อนๆพี่แล้วดินนี่เป็นดินที่แบบมีความเก่ามากเก่าแบบไหนมาดูมาเจาะดูนี่จุดนี้นะฮะ นี่ ในซอกแขนของพระซุ้มกอนะเพื่อนๆพี่จะลึก เป็นเหวเลยนะครับมองเลยลึกลงไปเลยนะครับแล้วก็มีคราบของราดิน คราบของ ผ่านกาลเวลาตะกันที่เก่านะครับก็จะเกาะ ในเนื้อขององค์พระนะครับ นี่เนี่ยลึกสุดนะลึกมากครับเพื่อนๆพี่เนี่ยอยากให้ดูตรงนี้นะฮะ เนี่ยดูข้างหลัง ข้างหลังนี่ดูง่ายนะครับพระเนี่ย ก็พระถ้าจะดู ว่าเก่าไม่เก่าเนี่ยดูข้างหลังเนี่ยรู้เลยเห็นไหมฮะ เนี่ยเนื้อเป็นนวล เรียกเนื้อนวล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 เป็นนวลดินนะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับแร่แดงๆที่ท่านเห็นอยู่ที่ประปรายขึ้นมาแซมแซมเนี่ยเขาเรียกว่าแร่ มะขามงามจับใจเนี่ยครับ ในตำราเข้าตำราเข้าพิมพ์เนี่ยเนื้อนวลนวลดินเห็นไหมฮะ เนี่ยเนื้อนวลดินขึ้นมาขาวๆปกคลุมนะเพื่อนๆพี่ นี่อยากให้ดูอยากให้พิจารณาแล้วก็มวลสารต่างๆนะครับ เนี่ยราดินนะครับเพื่อนๆที่เกาะเนี่ยเดี๋ยวมาดูข้างๆนี้ให้จะเห็นราดินชัดเจนเห็นไหมฮะดำๆที่เกาะ นะครับล้างไม่ออกนะครับเพื่อนๆพี่เนี่ยราดินเนี่ยครับจะขึ้นธรรมชาติเนี่ย นี่คือพระที่ผ่านแบบธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ยพระธรรมชาติจริงๆครับเพื่อนๆพี่นะครับ ดูความลึก ความคมชัดของพิมพ์ทรงนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะนี่งดงามจริงๆครับ นี่ดูซ้ายดูขวา ดูล่างดูบนนะครับดูมวลสาร นะครับดูไปพร้อมๆกันเนี่ยครับเพื่อนๆพี่เราจะได้เห็นความงามความพิเศษ ของพระที่หาดูยากนะครับมีกูแล้วไม่จนนะครับ พระซุ้มกอเพื่อนๆครับนี่พระซุ้มกอ กำแพงเพชรนะครับเป็นพระกรุ ที่มีความงามความพิเศษที่สุดนะครับ นี่องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ ครูนะครับเป็นองค์ที่ให้เราได้มาเรียนรู้ได้ศึกษา พระกรุพระเก่านะครับเพื่อนๆพี่เนี่ยอยากให้เพื่อนๆพี่ได้ส่องและพิจารณานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องรุทธนะมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ที่เข้ามาชมก็ขอขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน ตลอดปีตลอดไปครับสวัสดีครับ
สายส่องวัดระฆังบางคุณพรหม ขึ้นขอชื่นชมห้างสวดนะคนดีเจอเป็นซองเป็นซองทุกที่ขอบอกอีกทีฉันมันเสียนสายส่อง สายส่อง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 